ตัวเทพฟุตบอลช่วงเวิลด์คัพแม่ทัพเทพขอเสนอแฮร์รี่เคนแม่ทัพแห่งเกาะอังกฤษ ตัวเทพฟุตบอลเปิดรับผู้สนับสนุนสายขาวที่ไม่ใช่เว็บพนันต้อนรับบอลโลกปี สองพันสิบแปด การันตีด้วย หนึ่ง ล้านผู้เข้าถึงโพสต์ต่ออาทิตย์ และการลงคอนเทนต์ สี่สิบ คลิปต่อเดือน สนใจติดต่อได้ที่รายละเอียดที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้ ตัวเทพฟุตบอลขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวิลด์คัพแม่ทัพเทพ จะขอพูดถึงกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ที่ถือว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงคนหนึ่ง ในการทำประตูให้กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ คนนั้นก็คือแฮร์รี่เคน หากไม่นับประเด็นดราม่าจนได้รับฉายากองหน้าบลูทูธและมองถึงเรื่องผลงานทำประตู ตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา เขาเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก สอง สมัยติด และเป็นรองดาวซัลโวในปีล่าสุด และคือกองหน้าชาวอังกฤษในยุคปัจจุบัน นั่นจึงทำให้เขาคือกองหน้าตัวความหวังของทีมชาติอังกฤษในบอลโลก สองพันสิบแปด ครั้งนี้ อดีตแชมป์โลกหนึ่งสมัยอย่างทีมชาติอังกฤษนะครับกับบอลโลกคราวนี้ ถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่มที่เริ่มลงตัวขึ้นเรื่อยๆ และค่อนข้างน่าจับตามองเลยทีเดียว จากผลงานในรอบคัดเลือกที่ไม่แพ้ใครเลย และจบอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม และผลงานของแฮร์รี่เคนในสีเสื้อทีมชาติ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว โดยในนัดสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ที่อังกฤษพบกับมอลตาแฮร์รี่เคนกดไป สอง ประตู พาทีมชาติอังกฤษชนะได้อย่างท่วมท้น สี่ ประตูต่อศูนย์รวมสถิติของแฮร์รี่เคนในการลงสนามในนามทีมชาติ ยี่สิบ เกม เขายิงไปทั้งหมด สิบ ประตู และพากองทัพทีไรออนทะลุเข้ามาเล่นฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ได้สำเร็จ โดยอังกฤษอยู่ในกลุ่ม จี ร่วมกับเบลเยียม ปานามา และตูนิเซีย และบอลโลกในครั้งนี้นะครับ ดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปี ได้ถูกแต่งตั้งจากผู้จัดการทีม และการโหวตจากเพื่อนร่วมทีม ให้เป็นกัปตันทีม ในการลงนำทัพทีมชาติ ลงสู้ศึกในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วย โดยแกเรธ เซาเกต ผู้จัดการทีมชาติได้กล่าวถึงศูนย์หน้าตัวความหวังคนนี้ไว้ว่า แน่นอนครับว่าแฮร์รี่เคนเขามีลักษณะเด่นเฉพาะตัว และการแต่งตั้งกัปตันทีมของเรามันละเอียดมาก เราต้องการคนที่สามารถผลิตฟอร์มที่สม่ำเสมอได้เป็นประจำ และเขาก็สามารถทำมันได้อย่างนั้นจริง ๆ ตลอด สิบแปด เดือนที่อยู่ในแคมป์ด้วยกัน เขาพิสูจน์มาตลอดถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้า และนอกจากฝีเท้าที่ดีของเขาแล้ว เขายังได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมทุกคนอีกด้วย นั่นจึงทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายมากในการเลือกเขา แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เขาไม่สามารถทำอะไรได้ดีเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีม ดังนั้นฟุตบอลโลกครั้งนี้ เราจะได้เห็นกัปตันทีม ที่จะได้รับการ support จากเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ และเรามาลุ้นกันครับว่าแฮร์รี่เคนแม่ทัพแห่งเกาะอังกฤษคนนี้ จะยิงประตูช่วยทีมชาติอังกฤษเข้าไปถึงรอบไหนของฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ในครั้งนี้ เรามาเอาใจช่วยแม่ทัพคนนี้กันครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ อย่าลืมแท็กเพื่อนของท่านมารับชมคลิปของเรา และกดมอบหัวใจให้กับคลิปของเราคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ คลิปหน้าจะเป็นเวิลด์คัพแม่ทัพเทพคนไหน อย่าลืมกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ